One, two, three, four.
สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับ Catwithhobbies วันนี้สิ่งที่เราจะมารีวิวก็คือหนังสือการ์ตูนเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนันเล่มที่หนึ่งร้อยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเดินทางเข้ามาสู่ที่เล่มที่หนึ่งร้อยเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการ์ตูนขึ้นหิ้งเล่มนี้นะครับผม เรื่องโคนัน นี่ข้างหลังเหมือนมีของแถมอะไรกันด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เรียกว่าเล่มที่หนึ่งร้อยเนี่ยมันจะมีความพิเศษบางอย่างอยู่ พิเศษตั้งแต่ปกซีลด้านนอกเลย มันจะเป็นแบบซีลพลาสติกเป็นสติกเกอร์แบบนี้ เราก็แกะออกมา ตึ๊บ อ่า นี่ค่อยๆแกะนะครับ ชึบ ปึ๊บ อ่า นี่ออกมาแล้ว อ่า ก็จะเป็นตัวโปสการ์ดนะ แต่เดี๋ยวเราจะมาหยิบมารีวิวทีหลัง เดี๋ยวรีวิวรูปเล่มก่อน อ่า นี่ หน้าปกเล่มที่หนึ่งร้อยก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็เรียกว่าก็ไม่มีอะไรมาก ก็เป็นโคนันยืนถือกระเป๋าเป้ใบหนึ่งอยู่ อ่า เล่มที่หนึ่งร้อย ด้านหลังก็จะเป็นองค์กรชุดดำนะครับ รู้สึกคนนี้จะชื่อว่าจินมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ไม่ได้ตามมาสักพักใหญ่ๆแล้ว ส่วนใหญ่ดูแต่เมะ หนังสือการ์ตูนไม่ได้ตามอ่านเลย ด้านหลังก็จะเป็นเรื่องย่อครับ อ่า ราคาปกนู่นนี่นั่น ราคาปกของเล่มนี้ก็จะอยู่ที่ เก้าสิบ บาทนะครับ เรียกว่ามีความแพงขึ้นมากกว่าแต่ก่อนนะ ถ้าเทียบกับเล่มล่าสุดที่ผมเคยซื้อคือเล่ม แปดสิบสาม แปดสิบสี่ ที่เอามาวางไว้ข้างหลังเนี่ย ตกเล่มละ ห้าสิบห้า บาทเอง เรียกว่าแพงขึ้นเกือบเท่าตัวหนึ่งเลย แต่มันก็ออกมาประมาณแบบ ห้าหก ปีได้แล้ว เล่มที่หนึ่งร้อย ถือว่าเป็นเล่มล่าสุดของประเทศไทยที่ผลิตมาตอนนี้นะครับ อ่ะ เรามาเปิดข้างในดูกันดีกว่า อ่า อ่ะ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เป็นตัวละครเชอร์ล็อกโฮมที่เล่นโดย เบเนดิกต์ คัมเบอร์แบช ในซีรีส์เรื่องเชอร์ล็อกนะครับผม ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในความพิเศษของเล่มนี้เลยทีเดียวเชียว อ่ะ และนี่ปกธรรมดานี่จะมีความเกยมานิดหน่อย สำหรับ สำหรับ เอ่อ รายละเอียดตัวละครด้านหลัง เรียกว่าเป็นความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของเล่มที่หนึ่งร้อยหรือเปล่านะ อ่า และนี่อีกอย่างที่เป็นความพิเศษของเล่มหนึ่งร้อยนะ คือเขาจะแถมปกพิเศษ ปกพิเศษอย่างหนึ่งเอามาข้างในให้ อ่า นี่เขาจะซ้อนมาเป็นอย่างนี้เลย ชึบ อ่า ตัวปกพิเศษเนี่ยเรียกว่าสวยมากๆ เป็นการเหมือนรวมหน้าปกตั้งแต่เล่มหนึ่งจนถึงเล่มล่าสุดเนี่ยมาเป็นแบ็กกราวด์นะครับ อ่า ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านหลังนี่ ด้านหลังสวยมากๆเลย มีโคนันแบกเลขหนึ่งร้อย Anniversary หนึ่งร้อยเล่มนะ อ่า ข้างใน เรียกว่าก็จะกินมาถึงข้างในเลยนะ ปกพิเศษเนี่ย นี่ก็จะเป็นรูปหน้าปกโคนัน แต่ถ้าดูดีๆเนี่ย ปกโคนันของปกพิเศษเนี่ยจะเป็นปกเวอร์ชั่นภาษาไทยด้วยนะ เป็นเขียนว่าโคนันเรียงมาเลย ก็จะเรียงแต่เล่มหนึ่งจนไปถึงเล่มที่หนึ่งร้อย เท่าที่ผมดูนะ เรามา เดี๋ยวมาแกะดูปกด้านในกันดีกว่า อ่า ปกด้านในก็เป็นสีแดงๆ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับปกด้านใน ปกด้านในก็เป็นธรรมดาเลย ข้างหลังก็นี่ จะเหมือนปกด้านนอกแต่แค่ไม่มีสีนะ อ่า ตัวกระดาษด้านในก็เหมือนของค่ายนี้เป็นของปกติครับ เล่มนี้ก็จะมีตอนอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด ตอน เป็นตอนที่เท่าไหร่แล้วผมก็ไม่ได้ติดตามเหมือนกัน ก็เรียกว่าน่าจะตอนที่พันกว่าๆแล้วมั้ง ถ้าคำนวณไม่ผิดนะ ตกเล่มละสิบกว่าตัวต่อเล่ม นะ พัน พันกว่าๆ นี่เรามากางปกพิเศษนี่ดูกันดีกว่า ว่าดีเทลต่างๆมันเป็นยังไงเมื่อกางแล้ว นี่ อ่า นี่ กางให้ดูกันเต็มๆเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าสวยนะ พิมพ์ออกมาได้ดีมากๆเลย พิมพ์ออกมาคมชัดมากๆ ดีเทลเหมือนจะเก็บครบ แล้วก็เรียงออกมาเห็นดีเทลชัดจริงๆว่าอันไหนเป็นเล่มที่เท่าไหร่บ้าง เรียกว่ามองออกว่ามันเป็นแบบหน้าปกของแต่ละเล่มจริงๆครับ เรียกได้ว่าทางค่ายนี่ทำออกมาได้ดีมากๆครับ สำหรับปกพิเศษชุดนี้ ซึ่งสำหรับตัวปกพิเศษเนี่ยก็ยังราคา เก้าสิบ บาทเท่าเดิมนะ ไม่ได้เพิ่มอะไร แต่แค่อาจจะผลิตออกมาในจำนวนที่จำกัดนิดหน่อย นี่ดูกันชัดๆสำหรับรูปโคนันแบกเลขหนึ่งร้อยเล่ม Anniversary จากค่ายวิบูลย์กิจคอมิกส์นะครับเนี่ย เรียกว่าก็เป็นหนึ่งในการ์ตูนเสาหลักของค่ายวิบูลย์กิจนะในช่วงนี้ ไม่ได้ในช่วงนี้หรอกจริงๆก็ตั้งแต่ตั้งแต่มีโคนันมาแล้ว เรียกว่าเป็นตัวเต็งเลย อ่า เก็บปกใส่เข้าไปดีกว่า อืม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับปกพิเศษของเล่มที่หนึ่งร้อย นี่เราก็จะมาวางเทียบกันระหว่างปกปกติกับปกพิเศษ ก็เรียกว่าแค่ background เปลี่ยนนี่ก็ทำให้ปกเนี่ยมีความพิเศษและดูดีขึ้นแบบอย่างมากๆเลย เรียกว่าเป็นการเฉลิมฉลองหนึ่งร้อยเล่มกันอย่างแบบสุดๆเลย ดีมากๆครับ อ่ะ ต่อมาเราก็จะมาดูสิ่งที่เขาแถมมาอีกสิ่งก็คือโปสการ์ดนะครับ โปสการ์ด อ่า ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นเหมือนโปสการ์ดไปรษณีย์เลย แต่ว่าจะเป็นลายแบบลายอิฐ แล้วก็มีพิมพ์โลโก้โคนัน มีตัวละครโคนัน แบกเลขหนึ่งร้อย โลโก้ประมาณนี้ครับ ด้านหน้า ด้านหน้าก็จะเหมือนตัวปกพิเศษเลย เป็นโคนันถือกระเป๋า ส่วน background ก็จะเป็นรูปตัวปกของเล่มแต่ละเล่ม ตั้งแต่เล่มหนึ่งจนถึงที่เล่มหนึ่งร้อยนะ ประมาณนี้ อาจจะไม่ถึงเล่มหนึ่งร้อยหรอก แต่ว่าก็เรียกได้ว่าคล้ายๆกันกับของปกพิเศษครับ ก็สวยดีครับ เหมาะสำหรับนักสะสมและแฟนพันธุ์แท้ของโคนันอะไรประมาณนี้ครับ ก็ตัวปกก็เขาจะให้มาทั้งสองปกอย่างนี้เลย เราก็เลือกเอาว่าจะโชว์ปกแบบปกพิเศษหรือว่าปกธรรมดานะ ก็แล้วแต่คนจะชอบเลย หรือจะซื้อสองเล่มมาวางปกพิเศษอันนึง ปกธรรมดาอันนึงก็ได้ นี่ ส่วน background ด้านหลังนี่ผมพยายามหาหนังสือโคนันเท่าที่ผมมีแล้ว ตอนนี้ก็มีอยู่แค่ประมาณนี้เท่าที่หาเจอนะ ส่วน standee อันนี้เนี่ยไม่ได้แถมมาจากตัวเล่มหนึ่งร้อยนะ แต่ผมได้มาจากตัวนี่ Blu-ray The Movie โคนันสักภาคหนึ่งเกี่ยวกับเรือรบอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็พยายามเอาหนังสือเล่มอื่นๆที่น่าจะเอามารีวิวครั้งต่อๆไปมาเรียงๆกันด้วยครับ ก็เรียกว่าแอบ spoil คนดูนิดหน่อยสำหรับการรีวิวครั้งต่อไป เรียกว่าพยายามไม่ให้ background มันโล่งจนเกินไปนะครับผม เรียกว่าให้มันสวยงามอะไรอย่างนี้ ก็เรียกว่า standee โคนันเนี่ยทำให้มันทุกอย่างเนี่ยดูลงตัวไปหมดเลยครับ อ่ะ หนังสือเล่มต่อไปที่อาจจะรีวิวอาจจะเป็นสามเล่มนี้ก็ได้นะครับ หรือจะรีวิวแค่เล่มเดียวก็ได้นะ <laughs> เรียกว่าเดี๋ยวผมต้องรอดูกันไป ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวโคนันเล่มที่หนึ่งร้อย ปกพิเศษแล้วก็แถมโปสการ์ดพิเศษให้ฉลองครบรอบหนึ่งร้อยเล่มนะครับ ใครเป็นแฟนๆโคนันนี่เรียกว่าไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดเลยนะครับผม อ่า ก็เล่มที่หนึ่งร้อยสำหรับปกพิเศษเนี่ยเท่าที่ผมดูสามารถหาซื้อกันได้ตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะ ราคาก็อยู่ที่ราคาปกเนี่ยปกติ แต่ว่าอาจจะต้องรีบซื้อกันหน่อยนะ เพราะว่ามันเขาบอกว่ามันเป็น Limited Edition ก็ไม่รู้ว่าจะหมดเมื่อไหร่ แต่ผมว่ามัน Limited แบบผลิตออกมาจำนวนเยอะอยู่แหละ น่าจะเพียงพอสำหรับทุกคนครับ แต่ก็ให้รีบซื้อก่อนที่มันจะหมดและจะโดนพ่อค้าต่างๆเอาไปโกงราคาในกลุ่ม Facebook นะ ก็ควรรีบซื้อเก็บไว้ก่อนนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ ครั้งหน้า Catwithhobbies จะกลับมารีวิวอะไรก็สามารถกดติดตามกด Subscribe เอาไว้ได้ เพื่อที่ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากเรานะครับ และสามารถกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ไว้ได้เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับช่องเรานะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ